โน่นะไปโน่นแล้วครับ นี่ครับนี่ฮะปลาช่อนนะครับตัวนี้นะฮะเริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ครับตัวใหญ่มีตัวนึงนะครับ ปลาช่อนใหญ่มีอยู่ 3-4 ตัวนะฮะมีดุกอุยอยู่หลายตัวนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาใหม่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปอีกบ่อหนึ่งนะครับ สวัสดีนะครับวันนี้นะครับ ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับ เรามาสูบปลากันนะครับ อันนี้เป็นสระแรกของปีนี้นะครับ นะฮะ กำลังจะแห้งแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มีปลาอะไรบ้างนะครับ จากช่อง PHUKAMYAO PHAYAO นะครับ นะฮะเรามาลุ้นกันนะครับว่ามีปลาอะไรบ้างนะครับวันนี้นะครับ
อยู่กับเปิ้ลโอ้อยู่กับเปิ้ล
เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับ อ๋อนะฮะได้แล้วฮะได้ปลาดุกตัวหนึ่งแล้วครับ นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีปลาอะไรบ้างนะครับ นี่นะฮะมีแต่ดุกนะครับ ดุกอุยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านอื่นกันครับ ฮะ ช่อนครับช่อน นี่นะครับปลาช่อนนะครับ ตัวกำลังดีนะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังรอให้มันน้ำแห้งมากกว่านี้นะครับ นะฮะ ตอนนี้คือน้ำยังเยอะอยู่นะครับ แต่ได้ปลาบางส่วนแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงรอดูกันต่อไปนะครับ ว่าจะมีปลาอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับ นี่นะครับเป็นปลาดุกนะครับ
ปลาดุกนักจัง
นี่นะครับปลาดุกนะครับตัวนี้นะครับ เท้าติด อุ้ยกันนี่
ดูดิ
ดุกอุยนะครับ เดี๋ยว นี่นะครับปลาหมอนะครับ ปลาหมอนะครับ ตรงนี้เหรอครับตรงนี้เหรอครับ ตรงนั้นในกันเนี่ย นี่ปลาสเด็จปะ ปลาหมอนะครับตัวไม่ตัวกำลังดีนะครับ ที่อย่างกบกระโดดไปยัง กบโอเคครับ นี่นะครับนี่ปลาช่อนนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยปลาช่อนนะครับ ช่อนเล็กนะครับ นี่ครับนี่ฮะปลาช่อนนะครับตัวนี้นะฮะเริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับ
หนึ่ง
เดี๋ยว
เข้ามาไล่เลยแล้วเปิดไล่ก่อน
ปลาช่อนนะครับ
บอกมันเข้ามาบ้านโอ้ยให้เราปีบนมาส่ง
มันโทรบอกพี่ไอ้บุญโทรกลับไปแล้ว
โอ้นี่ตัว
บุญโอเคแล้ว บอกโทรหาเจม มีเบอร์กูอีก
ไปยัง
อยากก็หลุด
นี่นะฮะช่อนใหญ่นะครับ ว่าหาได้ยินกล้องกล้องกล้องเพ่ มาละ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 
อยู่บนให้หมดป่ะ
เดี๋ยวๆสองเขา มานี่อีกตัวนึงนะครับ แต่มันอยู่บนลบอยู่บนนี่มดบอกแล้ว นี่ครับตัวใหญ่มีตัวนึงนะครับ รุ่นสวยๆเลยนะครับรุ่นนี้นะครับแกงอ่อมนะครับ พะเยาเนี่ยต้องแกงอ่อมนะครับถึงจะอร่อยนะครับ ทำอย่างอื่นไม่อร่อยนะครับ ตัวไม่ใหญ่มากตัวไม่ใหญ่มาก เดี๋ยวรอสักพักรอน้ำแห้งนะครับ
ไม่รู้อ่ะ คุณประจวบเป็นคน อิสลามหรืออะไรไม่รู้อ่ะแต่หาคนเหนือเนี่ย นาง แต่ ไม่ใช่ วันขอเป็นของคุณวันอย่างนี้ แต่ก็ ไอ้ไปอู้ไอ้โทมามันเนี่ย ไอ้รัฐ คุณวัน
นี่นะครับ ปลาไหลนะครับ นะฮะตอนที่จับนะฮะไม่ได้ถ่ายนะฮะถ่ายตอนที่จับได้แล้วนะครับใช้ถุงมือจับนะฮะอยู่เลยครับ ไม่ขยับไปไหนเลยครับ เนี่ยครับตอนนี้นะครับยังไม่จบนะครับ ยังไม่จบนะฮะเราได้ปลาแค่นี้นะครับ ปลาดุกมีหลายตัวเลยนะครับ เห็นปลาช่อนเดี๋ยวนั้นตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปจับดูนะว่าจะได้หรือเปล่านะครับ โน่นะไปโน่นแล้วครับ ปลาตะเพียนนะครับปลาตะเพียนนะครับ ตรงนี้นะครับ ปรากฏว่าน้ำแห้งไม่เต็มที่นะฮะ
เออ นี่ที่ไหนอะเก็บมากี้ เกี่ยวไว้ไหนนั่น
อะไรยัง
นี่เขาเกี่ยวไว้ไหนนะ
หัวหาก่อน
นี่นะครับ สุดท้ายนะฮะเราได้ปลาแล้วครับ อันนี้คือปลาตะเพียนกับปลาหมอนะครับ หรือปลาเข็งนะครับ ส่วนนี้นะครับ นี่คือปลาช่อนนะฮะ
พ่อ
ปลาช่อนปลาดุกนะครับ ฮะเยอะไม่เยอะนะครับ
หมอ
นี่นะครับ
ปลาหมอเมือง
ปลาช่อนใหญ่มีอยู่ 3-4 ตัวนะฮะมีดุกอุยอยู่หลายตัวนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาใหม่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปอีกบ่อหนึ่งนะครับ
เอาไม่บ่ หาใครรับบ้านบ่
วันนี้แค่ลองเซิร์ฟๆนะครับ
บ่อใหญ่ลองละเวลา3,000
เดี๋ยว ตีเขาไปเหมาเนาะ3,000
ผมมั่นใจ